สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จากนั้นได้ประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรคือกัลยาณมิตรต่วนวงทอง กัลยาณมิตรดำดวน วงทอง พร้อมกันนี้คณะท่านประธานได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องทำความร้อน โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุภาพรพันพิบูลกัลยาณมิตรนันทนาบิลเลอร์ กัลยาณมิตรพรวดีการ์เนอร์ จากนั้นเป็นพิธีถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรพเยาทองประภัยพักกัลยาณมิตรสุชาดาเนตรไทย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ หลังจากเสร็จพิธีกรรมงานบุญนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มใจที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญญกริยาร่วมกันนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายออเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ